นั่งดีๆ
อุ้ย
มาน้องคิมวันนี้น้องคิมจะทำอะไรครับ โอ้ไหนไหนไหนโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย โอ้โห น้องระบายสีน้ำเห็นไหมครับ สวยไหมครับ มานั่งนั่งระบายให้พี่ๆเขาดูหน่อยเร็ว มานั่งระบายให้พี่ๆเขาดูหน่อยเร็วเร็ว
อืม
สวยไหมครับหนึ่งของน้องเอง
อะไรกับเขา วะ
เออ
เป็นแม่กา
ฝีมือใครครับ
แม่ครับ
ฝีมือใครครับอะไรเร็วทำให้พี่ๆเขาดูหน่อยนั่งระบายให้พี่ดูนะพี่คิมทำยังไงนะเอาหน้าใหม่ลูก
มา
เอาหน้าใหม่ครับ
ก็ได้
อืม
ก็ได้
เอาเอาตัวไหนนะนี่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  เอาช้างไหม
ใช
อุ้ย่นี่นี่หน้านี้หน้านี้น่าจะสวยแน่เลยเลยมานี่มาเดี๋ยวแม่ทำอันนี้ให้
ไม่ได้
เอาระบายลงมือ
เออ
โอเค อือหือ ดูนะครับดูนะครับ เอ้า อุ้ยอย่าทำมาใส่ดีมันเลอะครับลูก ทำดีๆพี่เขารอดูอยู่ ทำดีๆครับ ทำสวยๆลูก ทำสวยๆทำดีๆสวยๆสวยๆ อ่าๆเร็วๆตั้งใจ น้องระบายอะไรก่อน
ได้
ไม่ไม่น้องระบายจะได้ก่อนต้นไม้เหรอ ต้นไม้ไหมครับเอาระบายครับโอเค
เจ้าไหน ปูจี นี่ นี่
ครับ
ไว้
เออตั้งใจทำ โอ้โหเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นตัวอะไรน่ะ หืม อะไรลูก มันเป็นต้นไม้แล้วโอ๊ย ทำหน้าอะไร
เอ้ย นะสัน
<laughs> ครับ
สัน
ครับ
ผู้สัน
อุ้ยช้าง
ผู้สันผู้สัน
หูสางว่ะหูสางมาลูกบอ เออ
ใจดี
กราบ เอาระบายดีๆพี่เขาดูอยู่ หูฉางมาลูกบอ ทำสวยๆนะทำสวยนะ เก่งจังเลย
ไม่เต้นเต้นเดียว
<laughs> บ่เก่งทันแล้วว่าซั่น <laughs> เฮ้ย ถ้าแล้วจังจะเก่งแม่นบ่
เต้น
อืม
เต้นเต้น
อืมถ้าแล้วจังสิเก่งบ่ทันแล้วนี่บ่ทันได้เก่ง
<laughs>
ฮะ
เจ๊
เสือ
เอเอเอ เอเอ
อุ๊ยอิหยังล่ะนั่น
อู มามาไม่งงแน่นทาน
ช้างบ่ลูก
ไม่น่ารู้
มีน้ำอยู่ครับ อายาสันตัวนี้ก็มีคือกัน อ่า รีบทา อืม อืม
บเบิด
อืม บอกพี่ๆครับ
พี่พี่ครับ
มาดูน้องระบายสีนะครับ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
สวัสดีครับด้วย
ครับครับครับ
นั่งลง <laughs> เอา อ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไร
อ้าว
ยักษ์เขียว
อืมเออ เวน
โอ้ยพี่เขาไม่ได้อยากดูยักษ์เขียว
สาว
เอ้า ช้างกับเสือหายแล้ว
เว่เว่
เอาช้างกับเสือหายแล้ว เอาเร็ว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 รีบระบายเร็ว มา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  เร็ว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 ค่ะ เห็นไหม มัวแต่ทำไปทำยักษ์เขียว ไม่วิ่งนะ ถ้างั้นจะปิดหรือยัง ให้แม่ปิดไหม ไหนบอกว่าจะคุยกับพี่ๆก่อนนอน อ่ามานั่งระบายสีให้พี่ๆดู พี่ๆอยากดูน้องระบายสีให้แม่ระบายก่อนนะ แม่ระบายก่อนนะ อุ้ยคิมมียีราฟด้วย คิมมียีราฟด้วยคิม อุ้ย มีไลออนด้วย มีสิงโตด้วย เอาเอา แต่ถ้าทำแบบนี้ไม่อยากมีใครดูเด้อ ไม่มีใครดูเด็กดื้อเด้อ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่
เอ้พี่พี่พี่
อ่าระบายนี่ พี่พี่เขาบอกว่าอยากดูคิมระบายสีให้เสร็จนี่
พี่ พี่ดูตอนไหนวะ
อะไร
พี่บ้านเด็กเก่าหนู พี่จ้าเดียว
อ้าว
เอาจีเจ
ครับ มีตัว เอ้า อีหยังนี่ ตัวหยัง
ดูค่ะ
ช้างกับหยังครับ
อาจารย์ก็ชิดู
สิงโต
กับตับ
กับลาบ ยีราฟ มันเป็นสมุดวาดภาพนะครับ ใช่ไหม
ได้
เป็นสมุดระบายสี เราแค่เติมน้ำลงในปากกาตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงครับ สิบกว่าบาทครับ พี่ๆซื้อมาระบายกันนะครับ
อื
ใช่ไหมครับ
ม ได้
ใช่ครับ อู้สวยแล้ว เริ่มจะสวยแล้ว เริ่มจะสวยแล้ว ไหนไหนไหนดูใกล้ๆสิ อืม เอามันจะไม่สวยแล้วนั่นน่ะ ขึ้นอีกแล้วนี่ มันขึ้นแบบนี้อีกแล้ว ระบายสีด่วนๆเลยครับ น่ะเป็นยักษ์เขียวอีกแล้ว แปลงร่างอีกแล้ว ไม่เอา ไม่ทำ
เป็นลูกนะจ๊ะเขียนไม่ได้
เออลุงยักษ์เขียวคิมไม่ไหว วันนี้ใส่ชุดพ่อมด วันนี้ใส่ชุดพ่อมด เป็นพ่อมด หุ่นยักษ์เขียว เอาไว้ เอาผ่าเนามาเด้อน่ะอาย เอ้ย เอาผ่าเนามาหยัง เอามา มาระบายต่อเร็วๆ แผ่นนี้เขาจะได้ดูเต็มไหมเนี่ย ไม่เสร็จสักที อุ้ยมีสัตว์กี่ตัวนี่ มีจิงโจ้ไหม
เอามาเมจิโด
อันนี้ไงจิงโจ้นี่
กินด้วยอ่ะ
ใช่
ได้ดู
อันนี้มีนกด้วยนี่ มีนกด้วยนะเธอ ถ้าเธอไม่ระบายฉันจะรีบระบายให้มันเสร็จเลย
ก็
อืม
ได้ก็ได้
โอ้ สวยจังเลย ยังไม่สวยใช่ไหม
ไม่ไม่ด้วย
เพราะอะไรคะ น้องนางมันไม่เสร็จ โอ้ เห็นไหม เห็นไหม นี่นี่แม่อยากรู้อะไรอยู่ตรงนี้นี่ระบายไม่ถึงสักที
แม่
อืม
อืดตัวไหน
นี่แหละ
ไอ้นู่นน่ะ
นก นก นกน้อย
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
นกน้อย
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ค่ะนกใหญ
นู่น่น่ะนู่นน่ะ
<laughs>
นู่นน่ะห้าคนจะห้าคนนู่นน่ะ
อืม โอ้ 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 เก่ง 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 เก่ง
เต้นเต้นเดียว
บ่ทันได้เก่งบ่ทันแล้ว ถ้าแล้วนี่เก่งบ่
เต้น
โอเค ไปเฉยๆแล้วฉันบ่เก่งจักเทื่อดอก บ่แล้วจักเทื่อ สวัสดีครับ
มันดีกัน
เด็กดื้อครับ
ไม่ได้เลย
<laughs> บ่ดื้อบ่
ไม่ดี
บ่ดื้อ โอ๊ย บ่ดื้ออยู่นี่ล่ะแม่ว่า อู้ไกลแล้วแล้วไกลแล้วแล้ว บ่แล้วจักเทื่อ
ไม่ไม่ได้เจ้าตัวด้วย
เออบ่แล้วจักเทื่อบ่เก่งบ่ถ้าบ่แล้ว
บ่เจนจังเดียว
ถ้าถ้าแล้วนี่เก่งบ่
เจน
โอ้
จังเดียวเจน
ถ้าแล้วเก่งครับ
บ่เจนโดดบ่เจน
บ่เก่งดอก
บ่เสียวบ่ดังเดียว บ่เจน
บ่ทันได้แล้วบ่เก่ง <laughs> ไผพาน้องว่า สิแล้วล่ะบ่ เร็วเร็วฟ้าวระบายให้แล้วมาโชว์ไวไว เอามาโชว์ไวไว นั่นแล้วตัว
จังเดียว จังเดียวจังเดียว จังเจ็ด
อืม
จังเดียว
จะฟ้าวระบายตัว ไหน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 เข้ามาอยู่มาตรงนี้ โอ้สวยไหมครับอืมสวยไหมครับถามให้พี่สวยไหมครับ อืม เศร้าระบายหรอบ่ ฮะ อืมเอาผ่านเอา เอานั่งดีดีดีๆอืม ชื่อน้องอะไร อืมแน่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  เอาเร็วๆลูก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 เดินกระล่มมาลงมา มาแม่บายก่อนถ้างั้นมา ถ้าไม่คุยมาแม่บายก่อนปะเสร็จแล้วปะมาแม่บายก่อนเร็วๆค่ะ ฮะ มาแม่บายดอกจังไหนขนาดแม่จะปิดแล้วมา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  เอาเร็วๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ เอาบ่อยากบ๊ายบายฉันบ่ ฮะ อ่ะเก็บของค่ะเก็บของมาใหม่ไว้ no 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 อะไรอีกแล้วเอาอะไรอีกแล้ว หืม น้องที่ไหน น้องที่ไปเปิดใสๆล่ะ เปิดบ่ เก็บสมุดก่อน เก็บสมุดก่อน ครับเร็วๆเดี๋ยวแม่เอาใส่ให้เร็วๆครับ เอามาเปิดน้องจะเปิดให้พี่ๆดูใช่ไหม เอาใส่ก่อนครับ ครับ เก็บไว้เลย เก็บไว้เลยครับ น้องจะเอารูปอะไรลูก หืม น้องจะเอารูปอะไร เอารูปอะไรดีนะ เอาเรื่องมาให้แม่ เรื่องมาให้แม่ให้แม่เอาใส่ให้อย่าเทลงหมดครับ เรื่องมา เอาแผ่นไหน ให้แม่ใส่ให้น้องใส่ไม่เป็นแม่แม่ใส่ให้
เป็นดู
บ่เป็นดอกอย่าเถียง
เป็น
ใส่ เปิดไฟมันจะขึ้นบ่ให้แม่เบิ่งก่อนให้แม่ซ้ำซองลองก่อน มานั่งกับแม่มานั่งกับแม่ อ่ะ เอาไปทางโน้นไปทางโน้น ไม่หันมาใส่กำแพงมานี่มานี่มานี่ โน เร็วเร็วเร็วพี่เขาจะได้ดูด้วยนี่มานั่งนี่มา นี่หันมานั่งกับแม่มานั่งกับตั้งตังแม่ มานั่งตังแม่ทำให้พี่ๆดูพี่ๆดูนะครับอ่าทำทำเอาใส่กำแพงนู่นลูกเอาใส่กำแพงเออนู่นเอาใส่กำแพงนู่นเออพี่ๆเห็นไหมครับ ของเล่นใหม่ครับทำช้าๆเอาอยู่นิ่งๆมืออยู่นิ่งๆเอาในในนี่แม่จะทำให้ดูอ่ะแม่คิมดูกับแม่นะ คิมดูนะ นี่เห็นไหมเอาทำช้าๆอย่างนี้เอา นี่ นี่ ใส่เครื่องบิน ทำช้าๆที่ล่ะ เอาใส่บนเอาใส่ข้างบน มันมีแสงอีกนั่งลงก่อน นี่มามืดเลยทีนี้มานี่ ทำไป นู่น เห็นไหมทำช้าๆมาค่ะไม่เข้าดูตรงนี้น้องดูดู นี่เข้าดูเครื่องบินนี่เห็นไหมเขาทำว่าทำช้าๆอย่างนี้ นี่ นี่ เห็นไหมเห็นไหมครับ
ไฟ
เอาอ่ะถือเอา ถือเครื่องบินน้องทำใส่กำแพง เห็นไหมมันก็ไม่เห็นไงถ้าเปิดไฟ เออ เห็นไหม ไม่พอแล้ว
ไม่เห็น
มันไม่เห็นไง ปิดไฟไหม มันต้องทำในที่มืดๆครับลูกพี่ น้องจะเอาอะไร เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ดู
จุ๊บโอเค